สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room วันนี้พบกับผมพี่มิก เมื่อไม่กี่วันก่อนทาง Capcom ก็ได้ปล่อยตัวอย่างใหม่สำหรับ Monster Hunter Rise ดังนั้นในวันนี้ผมก็จะมาทำการเจาะลึกข้อมูลจากตัวอย่างใหม่ที่ถูกปล่อยออกมากัน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า สิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือแผนที่ใหม่ แต่ว่าอาจจะไม่ใหม่สักทีเดียว เพราะว่าเหล่า hunter หน้าเก๋าน่าจะคุ้นเคยกับแผนที่นี้ดี แผนที่นี้ก็คือ Sandy Plain ซึ่งมาจากภาค Monster Hunter 3 ไตรนั่นเอง สำหรับ Sandy Plain เนี่ยในตอนเช้าจะมีอากาศที่ร้อนระอุมากๆ ส่วนในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีลมเย็นที่หนาวจะเยือกเลย แต่ว่าใน Monster Hunter Rise เขาได้ตัดระบบของ Hot Drink ไปแล้ว ส่วนของ Cool Drink เนี่ยยังไม่มีการ confirm นะฮะ คิดว่าน่าจะยังมีอยู่ ผมว่า map แบบนี้เนี่ยเป็น map ที่เหมาะกับการนำมาใช้ในภาค Rise มากเลย เพราะว่ามันจะมีหน้าผาแล้วก็หุบเขาเยอะเลย รวมถึงซากโบราณสถานต่างๆ ที่เราสามารถสำรวจได้สำหรับภาคเก่าเนี่ยการเคลื่อนที่มันค่อนข้างจะจำกัด ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเหมือนกับของประดับฉากมากกว่า แต่ว่าในภาค Rise ที่เราสามารถเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้ด้วย Wirebug แล้วเนี่ยคิดว่าแผนที่นี้น่าจะเป็นแผนที่ที่สนุกมากในการเล่นเลยทีเดียว นอกจาก Monster Boss ที่เราคุ้นเคยกันที่กลับมาอย่าง Deer Boss ในแผนที่นี้แล้ว เราก็ยังเห็นพวก monster ตัวเล็กๆ ที่อาจจะไม่ได้เห็นกันมาสักพักแล้ว ได้แก่ Deluxe เจ้าปลาฉลามผสมกับจระเข้ที่ว่ายอยู่ในทราย มอนอีกชนิดหนึ่งที่ถ้ากระพริบตานี่พลาดเลยนะฮะ นั่นก็คือจักกี้แล้วก็จากเกียนั่นเอง ทีนี้ก็เหลือแค่ลุ้นกันอีกทีว่าเกรทจักกี้จะมาหรือเปล่า สำหรับมอนตัวเล็กอีกตัวหนึ่งที่น่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือเคสโตดอนจากภาคเวิลด์ สำหรับแผนที่ต่อมาก็เป็นแผนที่ภูเขาไฟที่มีชื่อว่า Lava Caverns สำหรับแผนที่นี้เนี่ยเป็นแผนที่ใหม่เลยนะฮะ ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็นึกว่ามันเป็น map ภูเขาไฟจากภาค 3 ซะอีก จริงๆ นึกว่าเป็นภูเขาไฟจากภาคแรกด้วยซ้ำเพราะว่าหน้าตาของภูเขาไฟมันดูแหลมๆเหมือนกัน แต่สรุปแล้วเป็นแผนที่ใหม่ของมันเอง สำหรับแผนที่นี้เนี่ยก็ตามชื่อนะครับเป็นภูเขาไฟที่มีลาวานะฮะ แต่ว่ามันพิเศษตรงที่ว่าที่ใต้ของภูเขาไฟเนี่ยก็มีถ้ำที่น้ำเนี่ยสามารถเข้ามาได้เช่นกัน ดังนั้นก็เป็นการผสมกันระหว่างไฟกับน้ำนั่นเอง เห็นน้ำเยอะขนาดนี้เนี่ยอยากให้ภาคนี้เนี่ยมีระบบว่ายน้ำเลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่มีนะฮะ นอกจากนั้นยังมีซากฟอสซิลของ monster จากยุคโบราณด้วย โดยเฉพาะตัวนี้ที่อยู่บนเพดาน ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นวอลฮาซาก โดยดูจากกรามที่มีอยู่ 2 ชุดนั่นเอง แต่ว่า พอเห็นเขาแล้วเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะใช่แล้วนะฮะ เพราะว่าวาลฮาซาร์กเนี่ยไม่มีเขานั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเพิ่มธีมญี่ปุ่นเข้าไปโดยการเพิ่มต้นซากุระไว้นอกภูเขาไฟอีกด้วย และก็มีการโชว์มอนตัวเล็กที่กลับมาอีกตัว นั่นก็คือลิโนปูลอส ถ้าถามผมเนี่ยระหว่างลิโนปูลอสกับบูฟานโก้เนี่ยผมเกลียดพวกลิโนปูลอสมากกว่าอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่อึดมากแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังขวิดได้แม่นสุดๆอีกต่างหาก ถือว่าเป็นมอนน่ารำคาญระดับต้นๆเลยทีเดียว เอาล่ะ เรามาพูดถึง monster ระดับบอสกันบ้างดีกว่า เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย นั่นก็คือ ลักนาคาดากิ แมงมุมขนาดยักษ์ที่จะห่อหุ้มตัวเองด้วยใยของมัน คุณอาจจะสงสัยว่าแมงมุมเนี่ยมาทำอะไรอยู่ที่ภูเขาไฟ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าลักนาคาดากิเนี่ยมีใยที่มีความทนทานต่อไฟ ซึ่งมันก็จะใช้ใยเหล่านี้ในการจับเหยื่อ แล้วค่อยทำการพ่นไฟเพื่อเผาเหยื่อทั้งเป็น โดยที่ใยเนี่ยก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังเลี้ยงลูกไว้บนหลังของมัน ซึ่งมันก็จะทำการปล่อยลูกๆของมันออกมา เพื่อช่วยในการจับเหยื่ออีกด้วย สำหรับ monster ตัวถัดมาเนี่ยเป็นหน้าเก่ามากๆเลย เพราะว่ามาตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับ นั่นก็คือบาซาริออส มังกรหินก็ตามชื่อเลยนะฮะ บาซาริออสเนี่ยมักจะหลบอยู่ใต้ดินแล้วปลอมตัวเป็นก้อนหิน เพื่อรอให้เหยื่อเข้ามาใกล้ๆ ก่อนที่จะทำการเข้าโจมตี ในภาคก่อนๆเนี่ยการสู้กับมันเนี่ยไม่ค่อยจะมีอะไรสนุกเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีดีแค่อึดเท่านั้นแหละครับ แต่ดูเหมือนว่าภาคนี้เนี่ยได้มีการเพิ่มความสามารถใหม่ๆให้กับมัน เพื่อให้การล่าสนุกยิ่งขึ้น อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่าบาซาริออสเนี่ยเป็นแค่ตัวอ่อนเท่านั้น เมื่อมันโตเต็มวัย มันก็จะพัฒนากลายไปเป็นกาวิออส สำหรับกาวิออสภาพนี้เนี่ยผมเอามาจากภาคเก่านะครับ ยังไม่ใช่ภาพของภาคใหม่ เดี๋ยวรอดูของภาคใหม่อีกทีว่าจะเท่กว่าเดิมมากแค่ไหน สำหรับ monster ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งใน monster ที่ผมชอบที่สุดในซีรีส์นี้เลยทีเดียว monster ตัวถัดมาโววิดอนกลับมาจากภาค3 Third ต้องบอกตรงๆเลยว่า monster ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผมไม่เคยจำชื่อได้เลย ปกติจะเรียกว่าตัวกลิ้งตลอดเวลาเลยนะครับ ม้วนตัวเองเป็นลูกบอลและกลิ้งใส่ศัตรูนั่นเอง เนื่องจากมันเป็น monster ที่กินแมลงเป็นหลัก มันจึงมีลิ้นที่ยาว และมีความสามารถในการใช้พิษอัมพาตหรือการปล่อยกลิ่นเหม็น ที่ทำให้ hunter ที่โดนเข้าไปไม่สามารถกินยาฟื้นพลังได้เป็นระยะเวลาสั้นๆ ถึงมันจะดูหน้าตาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนี่ย แต่โววิดอนเนี่ยมันก็มี combo ที่แสบมากเลยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราเผลอโดนพิษอัมพาตไปเนี่ย มันก็จะทำการซ้ำด้วยการกระโดดใส่นั่นเอง ซึ่งท่านี้เนี่ยถ้าใน rank สูงๆเนี่ยโดนทีเดียวก็ตายได้เลยนะครับ ก่อนจะไปพูดถึง monster ตัวถัดไปขอพักเปิดเพลงให้ฟังสั้นๆนะครับ เพลงของซีรีส์มอนฮันเนี่ยนับว่าเยี่ยมยอดทุกภาคเลยทีเดียว สำหรับ monster ตัวใหม่ล่าสุดเลยก็คืออัลมูดอนหรือว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นโอโลมิโดโร ผมว่าชื่อญี่ปุ่นเท่กว่านะครับตัวนี้สำหรับโอโลมิโดโรเนี่ยเป็น monster ที่มีความสามารถในการละลายดินให้กลายเป็นโคลนได้โดยใช้ของเหลวสีทองที่ออกมาจากปากและส่วนหางของมัน ซึ่งมันก็จะใช้ของเหลวที่ว่าในการละลายดินที่เหยื่อยืนอยู่และพอเหยื่อจมลงไปในโคลนแล้วเนี่ยมันก็ค่อยลากไปกินสำหรับ monster ตัวนี้เนี่ยเป็นดีไซน์ที่ผมชอบที่สุดของภาคนี้ในตอนนี้เลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะส่วนหางของมันที่มีลักษณะเหมือนกับพู่กัน นอกจากนั้นในการต่อสู้มันยังทำการสร้างแท่งดินขึ้นมาเพื่อปิดทางหนีของเหล่า hunter ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไวบัคในการต่อสู้กับมันนั่นเอง สำหรับ monster boss ที่มาจากภาค World เนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงทุกตัวนะครับเพราะว่ามันเพิ่งมาภาคที่แล้วเองเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละเดี๋ยวพอเกมใกล้ๆออกเนี่ยผมค่อยทำวิดีโอสรุปรายชื่อ monster อีกทีละกันเอาล่ะเราก็จะมาพูดถึง quest รูปแบบใหม่ของภาคนี้กันนั่นก็คือ quest Rampage สำหรับการ Rampage หรือว่าการบ้าคลั่งของเหล่า monster เนี่ยถือว่าเป็นเนื้อเรื่องหลักของเกมภาคนี้เลยก็คือในทุกๆ10 กว่าปีเนี่ยมันก็จะมี monster บุกมาที่หมู่บ้านเป็นขบวนร้อยอสูรโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามีสาเหตุมาจากอะไรซึ่งแผนที่ชายลูนส์ที่เป็นแผนที่แรกของภาคนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของคามูระวิลเลจแต่ว่าถูก monster ถล่มไปนั่นเอง โดยในครั้งนี้เราผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยก็ตั้งใจที่จะปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ให้ได้นั่นเอง ดูจากภาพแล้วเนี่ยน่าจะเป็น quest ที่โกลาหลน่าดูเลยเพราะว่าในภาคก่อนๆเนี่ยอย่างมากเจอ monster ได้เยอะที่สุดเนี่ยก็แค่3ตัวเท่านั้นแหละครับส่วนมากมันก็อยู่ด้วยกันไม่นานเดี๋ยวมันก็แยกกันไปแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเจอ monster พร้อมกัน4ตัวเลยทีเดียวแล้วพวกมันทุกตัวก็มีเป้าหมายเดียวกันก็คือการทำลายหมู่บ้านนอกจาก monster ธรรมดาแล้วยังมี monster ที่เป็นระดับ Apex ที่จะมีความแข็งแกร่งกว่า monster ระดับธรรมดาทั่วไป นอกจากนั้นในภาคนี้จะไม่เหมือนภาค World แล้วที่เหล่า NPC เนี่ยจะยืนเชียร์เราอยู่ด้านหลังเพราะตอนนี้เหล่า NPC จากหมู่บ้านจะสามารถเข้าร่วมการต่อสู้กับเราได้แล้วสำหรับส่วนนี้เนี่ยยังมีรายละเอียดไม่มากไม่รู้ว่าจะสามารถพาพวกเขาเนี่ยออกไปใน quest อื่นได้หรือเปล่าหรือว่าพวกเขาเนี่ยจะอยู่แค่ใน quest Rampage เท่านั้นเดี๋ยวต้องรอดูอัปเดตกันอีกที
早速準備に取り掛かりましょう。我ら姉妹、加勢いたします。
払う。
หลังจากที่รอมาหลายเดือนเนี่ย อีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นเราก็จะได้เล่น Monster Hunter Rise กันแล้วนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยก็ได้ Pre-order พวกชุดพิเศษเอาไว้หมดแล้วนะฮะ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็รอดูกันอีกทีนะครับ นอกจากนั้นในวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นเหมือนกับวันเกิดของ Monster Hunter ซึ่งทาง Capcom ก็ได้จัดอีเวนต์ Steam พิเศษ ซึ่งในอีเวนต์เนี่ยจะมีอะไรบ้างยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยจะต้องมีการประกาศโมเดลของ Fatalis ที่อยู่ใน production มาตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ